เดี๋ยวครบชุด
เอาพัดไป พัดไป
Deep in the shadows,
SL อันถ้ากินส้มตำเด้อส้มตำปูมาผักผักอะ
I know it's hard to put one foot in front of the other.
ซื้อแน่บักสะตอจังซี่ก็ปลูกน้ำบ้านน้ำสวนอยู่น้ำหัวเนาะผัก
Ah, so far as the echo.
เนาะ อ่า ช่องของลิซ่า ช่องชื่อว่าจังไดล่ะพี่น้องลืม Sugar C H Family เด้อพี่น้องอัน ส่งมาให้ซิมเนาะอันนี้ก็ย่างเผาแล้วก็สิมีอีปูปู
ย่างใบตอง เอาสวัสดีพี่น้องมาที่หลัง
อันนี้ปูของทะเลน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยยังนี่อันนี้
มัม
มัมบ่
อ่ามัม
มัมอะเอาซิมมึงดูแซ่บบ่
โอ้แซ่บ
เอาซิมมึงดู
ยังบอกว่าดีพี่น้องครับพี่น้อง
เอายำมัวยัวเลย
แซ่บครับแซ่บ
เออโอ้ยแมงวันก็แซ่บน้ำบัดทีนี้แมงวันหลายหลาย
หลายครับ
ได้โอ้ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวซื้อมาบ่ได้ตำตำเอง เอาแบบเผ็ดๆเลยพี่น้องเอ้ยอันมีมีย่าง
กำลังย่างหมูอยู่ไปไปทายย่างหมูค่อยนะ
ย่างหมูสามชั้นอยู่เนาะหมูมันแพงเนาะแต่ว่า
เออสามร้อย
ก็พอได้กินอยู่เนาะโอ้โอ้เอาแตกปกปักปกปักเลยพี่น้องเอ้ยอืมฮ้อนนะสวัสดี SL Lifestyle Denmark ก็เอาส้มตำมาฝากพี่น้องเนาะฮ้อนฮ้อนเนาะมื้อนี้ยามเว้นเนาะอันบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องมัวแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะอันเบิ่งอันเขามาเฮ็ดหัวเฮ็ดมันเหนียวหลายไหมฮ้อนอืมตามหลักนี่มันมีผ้าอยู่คอเนาะ
ปูนมันสิมาง่ายบ่มันตกมามันซึมลางนี่มันกำลังกินเนี่ย
อืม อืม โอ้แต่ว่าแมงวันก็มักมักแมงวันหลายๆอืมหมูหมักไว้ตีฟิตไว้อ้อเป็นตาน่าแซ่บไปซิมเบิ่งดูล่ะแซ่บบ่อืม
กระติกกระติกอืม แต่คนไทยกับบ่ซิมเบิ่งเนาะ
ให้ SL ซิ
อืม
เอสเอลซิมมึงเล่นเนาะ
แหน่ SL หั่น
กำลังกินตัวน่ะกระติกนะ
โอ้
แม่ว่ามันไก่ไผก็เอามานะ
งานหลายงานหลาย งานหลายก็
เอามามามากินแล้วมันสิเย็นก่อนไหนอันไหนมันแซ่บมันนัว
ต่อกัน แซ่บก็ทันละ
โอ้อันหมูสามชั้นอยากซิมนะเจ้าของมักเองเนาะ
นั่นละ
อืมพี่น้อง
สวยครับพี่น้อง
มามามาแซ่บแซ่บ
คุณล้นคุณล้นคุณล้น
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แต่
มันสิลวกปาก แต่ว่า อันนี้ อันนี้อันมันหลายๆเนาะมันหลายๆก็ให้บักเตมันกินเนาะน้องเตมามึง้
โอ ย กินไรมันนะบ่หวานมันจะขึ้น
มันจอยเนาะ
โอ้ยกินได้กับบ่อ้วนหรอก
มันจอยเนาะให้มันกินหลายๆเนาะมันเนาะ
อืม จะได้มาใส่นั่นบ่ มันหอยบ่
บ่ฮู้จำบ่ได้ลืม
ถ้ามันหอยของเหนือเลย
อืมอันนี้ก็เข้าแล้วนี่
อืมแซ่บ
บ่ต้องจิ้มหยังเลยพอดีแล้วนะอืม
ดีอะน้ำพริกปลาร้าเจ้าเนี่ยก็บ่สวมดอกกันนั่น
แดกบองเผ็ดเด้อพี่น้อง
เอาเด้อครับบัก ก้อนบักพริกคักๆครับ พี่น้องเอ้ย เสียบใส่แท่นมาคอย
แต่ว่าอันนี้เนาะของแซ่บแล้วกัน
มาละเนาะ
อืม
ผักธรรมชาติ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องอืม
มามา
ของหมักของเหม็นเนาะ
เดี๋ยวล่างอันนี้ใส่ตู้วันนี้ลื่น
ขอดไว้ในตู้ใส่ตู้เย็นไว้มันตู้เย็นหอมได้ล่ะ
อืมจะไปล้างดีๆมั้ย
ไว้ในตู้เย็นหอม น้ำหอมนอนคือกันหอม
แล้วแต่แล้วแล้วแต่มักแต่อันนี้ต้นควันก็ได้ตัว คือข่อยร่นตะไคร้ก็คา
เอาใส่ไว้ในรถ อืมอันนี้
หนูได้กินมันจะเข่าอีกแล้วคือหอมกี้มันอยู่ว่า
ใบเตยอะใบเตยเฮ็ดให้รสหอมเด้อ
เหม็นเนาะ
แต่กี้เคยนั่งแท็กซี่เนาะเขาเอาใบเตยนี่ล่ะใส่ไว้ข้างหลัง
ไม่เตยเขาอบนี่บางทีอะ
หอม อืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นู่นนั่งหัวเคียงเหมือนเจ้าอะไฟนั่งหัวเคียงเว้ย
โอ้ย
ขาได้ขึ้นเคียงเหรอเจ้า
มาเป็นดาราได้ไหม
เออ เป็นได้ยูทูบเนี่ยเจ้า
อืม
ปอบข้างเล่นโทรศัพท์บ่เป็น
อืม
เขาซ่องให้หลายกดไลค์เป็นบุบุ
ไป
ใส่
นะ
ไป
ไอ้ที่ว่างูกับแม่น่ะมันรุ่นเอื้อย
ใช้ข้าวเหนียวมาจากห่อเลย
อันนี้ข้างหลังเจ้าเดียว
เออข้างไอ้แก้ว
โอ
ใจอึดบ่โอ้
โอ้
้ย
ย
เขา
มันสิตอดแล้ว
ยัดจังเนี่ย
มันซื้อมันซื้อมาตั้งหลายห่อกินเบิดบ่มื้อนี้
บ่
อันนั้นแม่ยาเขาอะไรนะ
คันมีขิงยังสิแซ่บเนาะนี่เนาะแต่เก็บกินแต่ขิงเนาะ
ทิ้งอยู่บ้านเด้ที่พ่อซื้อมาเป็นถุงมันบ่หัว
อยู่บ้านเนาะแต่ว่าบ่ทันกินแล้ว
อยู่ไหมตัว
เฮ็ดหยัง
มื้อใหม่
ขิงขิง
ทิ้งเฮ็ดหยัง
มากินกับอัน
อืมแล้วกินกับอันหม่ำ
หม่ำแหม่ม
อืม
เนาะกับหมูนั่นนำ
อื้อหือ
แต่กรอกหมูจ้ะมันเขาเอิ้นแต่กรอกอีหยัง
อืม อันนั้นไส้กรอกหมู
นำมาทันอย่างเลย
มันอยากจะเอามาลองเนี่ยเนาะ
มันส่งมาให้มัน ส่งมาให้ถุงหนึ่ง
มื้อแลงเหรอ
ไส้กรอก
อืมกรอกหมู
คล้ายๆไส้กรอกอีสานเนาะแม่นบ่
แม่น
ไส้กรอกบ้านเฮาหรอมั้งหรือเสียบใหม่ขาย
บ่รู้แต่นี่มันเป็นเป็นคอดเลย
บ่เส้นกับเขาอะ
แต่ว่านี่มันหลายแล้วก็เลยบ่เอาออกมาแต่มันกินบ่เบิดเนาะ
พี่ย่ายังเพิ่งขาย วันย่าน่ะมาขาย มีขิงมีอะไรโว้แซ่บ
โอ้ เจ้ากินได้บ่นี่มันคือเผ็ดแท้
หือเจ้ามักเผ็ดเนาะ
เฮ้ยเด้ น้ำตาสีแตกอะเนาะ
อืม
ข่อยกระซิบคำนึงคือกัน
เอาหน่อยเจ้าสิว่าบ่เผ็ดบ่แซ่บ
อืม
ปาดอีโต
อืม
ดอกเดียว
อารมณ์มันหยัง
บ่จุดจุด
อ้าวแม่นแนวนี้อีปู่คือบ่มา
หืมบีบสะแตกอะ
อืม
บ่แข็ง อันนี้
ว้าย
ให้มันกินน้ำแหน่แมงวันเนาะหลายเมืองไทยนี่เราก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิปกินอยู่เมืองไทยเพราะว่ามันร้อน
อืมแมงวัน
กลางมุ้งกินเนาะ
กลางมุ้ง
ที่ได้กางมุ้งกินคือจั่งเพิ่นว่าล่ะอืม
เด้อพี่น้องจะกลางมุ้งกินเลยเด้อแมงวันหลาย
เนาะเนาะ
แม่นอยู่ดอกพุ่นน่ะจะมาแต่ไส
อืม
หืมกระนำ
อืมเฮ็ดถูกใจเพิ่นอยู่ดอกแบบนี้นะ
ตัว อืมแซ่บ
อือหือ
ได้รสนั่นด้วยเนาะ
อืม
อืม
ครับเบิ่งพี่น้องผักกาดอีหิน
ต้นน้อยมันต้นเนี่ย
เห็นบ่
อันนั้นกำลังออกดอก
อืม
นายเอาดอกมันมาเนาะเมื่อนั้นไปถ่ายคลิปดอกมันไหม
เอาไว้ให้พันเดี๋ยวเนี่ยพาพี่ชม
เคยเห็นมาผักกาดหินพี่น้อง
ใหญ่พูด
กินไปเล่นไป
เออว่าแล้วปลาสมหมดเด้อวันนี้
อืม
ปลาสมก็แซ่บๆเด้อ
อืม เอาซิมึง
ที่แซ่บอยู่คือว่าดอก
แซ่บๆมาจากไสนี่
มาจากชัยภูมิ
จากชัยภูมิ
โอ้บ้านเมียเก่านี่เนาะ
บอก
อืม
บ่แม่นเมียมึงบ่
แต่
อืมเดี๋ยวเฮ็ดมา อันชิมก็ได้ชิมปลาสมก็
บ้านยังบ้านพับเนาะบ้านเพิ่นเนาะ
อีซ่าเดี๋ยวชิมเงินก็เด้อมันแซ่บบ่อืมอืม
เลยหอบัวแดงไปจักหน่อยหมดแล้ว มันน่ะย่ายหุ่งหมองกินขนาดเนาะ
เอามึงก็เอาสิ
อืม อืม
ขนาดท้องอะ
สมพอดีเนาะอืมแซ่บอืม
นั่งกินอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยๆๆ
มันสมพอดีมันมันผสมอันมันกำลัง
อืม
อืมอืมแซ่บเนื้ออืม
ถ้ามันส้มแห้งอะ คนที่คนมักเปรี้ยวๆ
โอ้อันนั้นสมแห้งพวกกับจูลู่เนาะ
ทำอย่างเดียวแหละบ่ได้ตักตอนแหละ
คือเราไปอะ
อืม
มันจะส้มตาแฉลบเนาะ
อื้อหือ
แซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งมึง
มักรสนั่นน่ะ
เนาะ
ดอกแรกน้ำตาแตกอืม
อืมมันมักรสนั่นน่ะ
อืม
อู้
เบิ่ง
สิได้กางมุ้งอีหลีเด้อนี่นะ
อืม อืมหม่ำเขาก็พอดีเนาะ
อืม
มันก็พอดีกินกำลังกินถ้าเอาไปโดนก็นี่บ่ได้ดอก
คันเปรี้ยวก็บ่แซ่บเด้อเปรี้ยวหลาย
บ่คันเขาย่างย่างแฮมเด้อมันมันแข็งเด้บ่คือบ่ย่างใบตองใบตองมันนิ่มเด้
มันต้องมีแนวห่อ
อืมไอ้ย่างใบตองครับนั่นดิเนี่ยใบอันนี้
อืม
ใบเตย
คน
อื
พี่น้องของลิซ่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นส่งเลย
หิวพี่น้องบ่ายโมง
อืม
มาเด้อมาเด้อ
บ่ายกว่าแล้ว
โอ้ยบ่ายกว่าแล้วข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
คนกินข้าวบ่ตรงเวลาจักคนอะอยู่นี่
มาเอา บ่เพิ่นน่ะเป็นโรคกระเพาะเนาะ
อืม
กินยาไปนำกินข้าวไปนำกินทุกอย่าง อืมจะปากเด้อ
กินเดี๋ยวบอกก่อนเขา
อืมบ่กินยังเว้นบ่กินฮ้อนโพดบ่ไหว
อืม เป็นเวลาเนาะ
เรายาบ่กินนอนเว้นกินยามมื้อแลง
มันห่อนที่มันกินยาวเออ
อืมกินน้อยเดียวก็ นอนบ่หลับ เมื่อคืนบักเที่ยงคืนตัดต่อคลิป
เขา เขาก็ติดมือปันไปดำหน้าพี่น้อง
อืมพากันไปจับหยังมาเนี่ยเขาก็ติดมือ
โอ้เป็นก็ขอข้อละ
ฮะมา
จับมันดูนะมันคือบ่นี่วะ
มันหยังล่ะ
มันหมูนี่วะ
มันหมู โอ้
เราหนึ่งหลายๆแล้วมันเละนะ
มันย่างหลายเนาะ
แม่น
เห็นบ่อันของมักอยู่แต่ว่าพักนี้สิระวังท้องระวังไส้อยู่เด้อเนาะอืม อืม
ระวังรู้ขยะคือการห่อนเสีย
แสบท้องอดบ่ได้คือเก่าอืมมะเขือมันเกิดเองเด้อพี่น้อง
เม็ดมันน่ะนะรสดันมันเนาะ
อืม แต่ว่า
เออ ตอนนั้นมันมีต้นหนึ่งอยู่รสดันมันสงสัยมันไปเกิดอยู่หั่น
อืม อืม
มันกำลังออกหมากอีกอะ
มันสิแก่แล้วนะ
อืม อืมขอบคุณนะ
โอ้ยแมงวันนะมันมักผสมบ่แมงวัน
มันหมักเบิดอะ
มันจะกินหมู่นี่ล่ะ
อืม
ของทะเลของอะไรเนี่ยอืมถ้าใส่กรอกใส่อันนั้น
อืม อืม ตามหลักเป็นคนที่บ่มักกินผสมนะต้องมันสม
อันนี้มันยังบ่มักตอมเลยนี่มันมักม่วนหมู่นึงมันน่ะอืม
เนาะ เป็นหยัง
ของมาของดองมันมัก
ปลาร้ามันยังบ่ตอมได้นี่ปลาร้านี่
อ้าวปลาร้านั่นตามหลักมันมักเด้อ
อืม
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 มันมักปูมักคน
ไปอยู่ป่าขยะไปดูไป
อืม
อืมคำว่าอยู่พู้นคนหลายแล้วซั่นว่าบ่หมู่มันหลายแล้วซั่น
บุหลายอย่างไรเขาพูดเขาไปเปิดประตูมันเขาว่าสัน
บ่
เขามาให้จะแตกยังไง
โอ้
มาไกลๆเนี่ยจังหน่อยต้องเปิดจอดรถเปิดประตูไล่
พี่เขามาจอดหมองจอดพอดานทหารอยู่ได้เขามาจอดอะไรอะ
อะบ่อน
บ่เขาบ่ฉีดยาฆ่า
โว้ยหาได้กับบทนดอก
อืม
จุดนี้กวน
กำลังหิวข้าวไปกินข้าว
แห่ไปนิดนึงอ๋อหมูก็โมใหม่ไหมโมใหม่เนาะไฟเบิดแล้ว
บ่ไหม้ดอกไปเบิดดอก
เนี่ยก็
อืม
พลิกข้างก่อน
ไปเบิดแล้วไปน่ะหาละ
พลิกข้างจักหน่อยก่อน
แต่มันห่อนอยู่
กินบ่เบิดกับลูกน้องเขามีหรอกเออ
เดี๋ยวก็ไปกินแรงเลย
ลูกน้องใจเย็นๆลูกน้องนะ
เผ็ดหลาย
เพชรแหละเนี่ยตอนจะเพชรบ่ได้บ่ได้ยังกินได้อยู่ดิตกก่อนแจ๊บ่ได้เลยอะ
หมอหมอห้ามกินเผ็ดเลย
นำบ่สิถ้ามึงหวนดอก
นำมันเป็นเม็ด
มึงบ่ได้กินว่าสิ
อืมอืมมันสมพอดีเนาะอืม
พอดีกำลังกิน
เบิดเราจะได้ฟังอืม
แซ่บเนาะ
อืม
อันรุ่นนี้พอดีอยู่
ตั้งชื่อ
คันผสมกว่านี้ก็บ่แซ่บละ
บ่
เป็นฟอไปอะนะ
บ่พอกะสิสั่งพอกะสิเอาจักจั่นไปแลกเอา
หัวหมอ
เอ้าคำพูดว่ามันไม่กินเนาะจักจั่นอ่ะ
มันบ่มีเด้อ
อ่า อ่าเอาไปแลกกันกินเนาะอืมเพิ่นเฮ็ดขายทั้งพี่ไปจับขายให้กันเนาะ
อืม
บ่ได้แลกมาน้ำบ่อ๋ออืมจุกะอืมแล้วไม่เอาจักจั่นไปแลกกินเด้อเดี๋ยวนะ
มันมีอยู่
อืม
แน่นอนมันมีแต่มันอยู่สูงตัวสองตัวน่ะ
ฮะ อยู่ไส
เดี๋ยวอีสานข้างล่างนู่นล่ะ
แถวชัยภูมิอะ
เออ
อืม
มีอยู่ตัวสองตัวยอดพุ่นแล้วยอดย่างพุ่นน่ะ
อีพ่อว่าทางนั้นพ่อมีอยู่เด้แต่ว่าร้อยเอ็ดนี่สิบ่มีว่าซั่น
มันมีแต่มันอยู่สูง
ตัวสองตัวไปแปะเอาได้ไหมเอายางอันบักมี่ไปแปะเอาที่คือแตะก่อน
บ่
บ่คือของเฮาเด้ของเฮานี่แตกสวดเลย
อืมจวดจวดเดี๋ยว
สิได้ทันคลิปอยู่ละมั้งนี่จักรจันทร์ออกเลย
อ๋อถ่ายแม่นทุกมื้อเลย
ทันทัน
เนาะ
เอามาเป็นกระสอบกระสอบละทายเลยเนาะ
ถ่ายแต่คลิป ถ่าย
เก็บมันคักๆเลย
ไปถ่ายในสวนพร้อมอะหม้องได้จับ จับตอนเขาจับอะ
น้องบักคาหลายเด้อปีนสวนเสมุยเบิ่งฮู้ก็ฮู้แล้ว
มันบอกบ้าน
เพราะว่าอยู่
บ้านตานั่นตะโลนตะล้าน
ตันตาลานน่ะห้องแล้ว
เพราะว่าอยู่เมืองนอกเขาก็ เขาก็เก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดหน้าหนาวก็ยังมีเห็ดเก็บอยู่เดะ
ก็ไปตาไปอยู่หรอกก่อนไปก็จะไปหาเอ็นเก็บเฮ็ดเอ
คอนซน
เห็ดนางฟ้าบ่
เออค้อนสนน่ะนะ
เห็ดนางฟ้า
อันดำๆมาค่อยมาก
หลายเห็ดนางฟ้ากับเห็ดอั่นหูหนูช่วงนี้หน้าหนาว
กึดกึดดีว่ะ
เสือมันหมักเฮ็ดคอนซน
ก็จะไปเก็บเอาอย่างเดียวแหละแล้วอื่นก็ย่ำถิ่มเบิดน่ะ
มันมันดีเคี่ยวกึดกึดดีมันบ่
แซ่บหอมค้อนสนไหม
อืมเขาเตะเลยมันหลายโพด
อืม
เก็บบ่ทัน
บุกเก็บมาก
ข้อยเห็นเจ้าเก็บเขาจะอ่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาแต่ดอกตุ่มๆอยู่
อืม
แสดงคนไปร้อยกันขึ้นนี่เนาะดูว่างๆ
อืมก่อนที่เขานอนเออเอาไฟไปส่องเบิ่งลองไฟสายสีพ่อวางไว้
รดน้ำแล้วต้นน้ำเนี่ยมันขึ้นเร็วๆเนี่ย
เอาไปส่องส่องเขาเดี๋ยวส่องดึกแล้วสามทุ่มกว่า
มันถึงน้ำเรียกรถ รถ รถรถจนเปียกเนาะ
เพราะว่านั่งตัดต่อคลิปตั้งดึกเนาะ
อืม
อ้าดึกแล้วต้นมันต้องไปตอนสองทุ่มอันนี้มันเห็นบ่มันออกมา
อันนี้บ่ถึงน้ำ
อืมมันบ่บ่เป้มันบ่มียอดอ่อน
บ่มีออกก็ออกแม่เพราะมันมีหูอยู่แล้ว
โอ้ช่วง
บ่สตอมากคือเนาะ
อาเป้
ครับผม
กินให้เบิ่งด้วยน่ะ
กินยังล่ะครับ พี่น้องเอ้ย
อาจักรจันทร์น่ะนะได้บ้างสิกินสด
โอ้ย กินกันยังนอบาทนี่
โอ้คือเหมือนเนาะ
กินกระตำบักหุ่งบ่
อืม
เอา
กินได้เหรอครับ พี่น้องเอ้ย
เอากินเบิ่งดูส้มตำ
นี่เด้อครับเด้อ
เอากินให้เบิ่งเออ
พระจันทร์นั่งค่ะ
มัวแซ่บบ่
หวานบ่
อืมมันขนาดครับ
แซ่บบ่ อืมพวดอ่ะ
แซ่บได้ครับ ออกมาใหม่ๆแซ่บแซ่บ
พวด อืม
แม่นอยู่ดอกโทษเนาะฮ้
เออแม่นบ่เจ้าก็กินเบิ่งดูล่ะเอ้า
มันดีปะนัง
บ่
เจ้ากล้ากินสดบ่
ข้อยเห็นแต่บักโด
เอาบัก บักอันจิรอน่ะมันมันเอามาตำแจ่วเด้เคยเห็นมันตำแจ่วอยู่
ตัวแกตัวแก
หืม
ตัวแก
ตัวแก่บ่
อืมมันตามตัวแก่
เห็นมันตำ
ข่อยกระตำเหือน
แต่ตัวอ่อนนี่มันก้านไปมันกินไปนำ
ตำ อ๋อโอ้จะไปนั่งกินไปนั่งโอ้ย
อืม กินจนอิ่มละ
โอ้
เออนั่นก็อิ่มแล้วอืม
เอาตะบักสะตะบักช่างมันยังหมักเนาะ
โอ้อีขาม
โอ้
ถามกับมะไอ้เงี้ยตัวไปนอนจอบไปเลยนะ
หมาน่ะเริ่ม
ตัวแรกข้อยว่าเป็นไผย่างนำหลังข้อยเนาะว่าชวดชวด
เอาปูผาไว้อะ ยังก็แก๊กก็แก๊กอืม
เออ
เสียงยังนอกเลย
ส่องไปอีขามว่า
ปีปีก่อนเนาะอัน มันกำลังโล่งเนาะก็ว่าปล่อยมันหลายๆมันสิได้จับ จับหลายๆก่อนค่อยสิมาอันเก็บนะ
แต่ไพ่เอาไปให้เพื่อนนะเนาะ
ตายไปละเบิด
บักขามนอนเฝ้าเลย
มันกินเรียบร้อยแล้วเบิด
นอนถ่าเลยมัน
เดี๋ยวต้องเอาพลาสติกกันแล้วอ๋อ
เฮามาจับกันเนาะไปเนาะ
อืมนู่นก็แก้ก็แก้กันหูจำลังบ้านเหรอ
อืม กินจนเบิดเอามันก็หงจักว่า
ปีนี่เนาะปีของยาเนาะ
บ่
อืม
ก่อนจะมา
ไม่อีพ่อบ่บ่ไปไต่แล้วข้างนอกเพิ่นว่า อันไปไต่ข้างนอกบ่ได้มันบ่เหลือเลยอีขามฝากเบิดบัดหมามากินเบิดว่าซั่นน่ะเอ้าไต่เลยหน้าห้องน้ำ
ไปล้างบ้านนี่แหละคุณ เนี่ยเราใส่ล้างบ้านใส่ตรงทึ่งนี่เหรอ
ตั้งเรื่องว่าเบิ่งเบิ่งเก็บเบิ่งก็งำงำเออ
โอ้แต่แม่เป่งมันลายเลยเนาะแป้งนี่แม่เป่งลายแต่มันตัวมันใหญ่ตัวดำอ่ะ
อืม
นางพญามันอ่ะ
เห็นแต่พ่อข้านก้มงำงมงำอยู่อันหน้าของน้ำ
ว่าเราเห็นอยู่คนเดียวแล้วแหละงอแงงอแงอยู่นะ
เป็นลมเด้อ
บ่อีเมียว
บัดนี้เราไปนอนเพิ่นอยู่น่ะ
บ่อีเมียวกับบักสร้างล่ะ
อืม ไปกินบ่สั่งก็ไปกินคือ
จ้ะ
คุบมาแล้ว
กัน
มันคืนจะว่า
คุบ
อันนี้พ่อมามันกับมา
หยุดเศร้าคันบ่มามันก็ต่อ
เข้า หันไปอยู่หันมันก็กินแล้วคนเก็บน้ำเย็นกันงำงำคนกับหมา
สอง สององค์มาแล้วแหล้วอยู่นำกัน
อืม
อย่างพูดเลย
ตกลงมักสร้างเห็นกันยำเงาะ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 
แสบเด้มันวะ
ท่านมักสั่งบ่ว่าเบิ่ง
มันบ่ตามมาสร้างแล้วมันว่าเจะคล้าของเพื่อรับมันก็นำมาแล้วที่จะเอา
อ้อมันเนาะ
มัน
เอ้า
ปานปูหน้าวะ
ไม่พอมักเลยเนาะมัน
กินจักโตกันนะบ่ก็ได้
เพิ่นเขาอยากไปพอ
โอ้
โหไปอย่างน้ำเด้อซั่น
โอ้ยอีพ่อจักโตหนึ่งใส่มึงบ่กินบ่เพิ่ม
อืมจะกินก็กินด้วย
มึงสิแกะกินอันนี้
จะกินดองมันตัวแม่ครับ
คนอีสานกับข้าวเหนียวจุ่มเนาะ
อืมนี่เด้
ข้าวเหนียวจำจำโบกมัน
เอาเกลือใส่ไปดิโอ้แล้วพลาดไปด้วย
อืม
ยังผู้เฒ่ายังโอ้
เนี่ยมันกินง่ายเนาะจำแล้วก็เรียกละคือเท่าแล้วแต่ใส่หน่อยเดียวแล้วก็แล่นนี้เหรอเราใส่กระเป๋าเสือมักเดี๋ยวนี้คือสีแนมบุเห็นคักกันเนาะ
เห็นอยู่ ถ้าเราว่าบ่เห็นก็บ่แม่นเด้เพราะว่า เรานับเงินได้อยู่
รูปข้ามเอาละมา
บ่แม่นนับจั่งซี้เลย
อะไร
ย่า
อืม
เสาวะ
เลาว่าเลาบ่เห็นหุ่งบัดพออีพ่อเอาเงินให้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าโลด
แม่นกันนะคันแนวอื่นสงสัยสิบ่แม่น
โอ้เจ้าคือเห็นอีแม่เขาวะเจ้ารู้อยู่ว่ามันใบหยังรู้เลาวะ
มันก็หูอันเงินน่ะหู
อืม
แนวอื่นอาจสิบ่ฮู้ปานใดดอกบ่สนใจนะ อันนี้เราเพ่งเล็งโดยเฉพาะ
อันนี้แล้วก็ก็อยากหัวอันที่ว่าเลาว่าเลาบ่มองบ่เห็นเลาว่าแล้วพาเอาเฮาเงินแล้วนับเห็นรู้นี่นะข้อยก็หัวเนาะ
ข่อยมักอย่างเดียวแหละเราเครียดตอนที่ว่าอันคนอย่างนี้เรานี่แหละบ่คุยกับเราอะนะน้อยจุน้อยใจ
เอาผู้เฒ่าหน่อยใจเด้อลูกหลานบ่คุยนำแล้วเว้ย
โดนๆมาเทื่อยังหนีกับเราอยู่เว้ยบ่ไปคุยกับเราเนาะ นี่สิแม่นความเราตัว
หยัง
ยัง
ตกสร้างเนี่ย ไปกินข้าวมา หิวหลายพี่น้อง กินไปก็กินน้ำรองไป
โอ้ย
อืม
เสียพอท้องพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ลองบักพริกเขาว่าคักนี่นะครับ
โอ้แต่รสชาติมันก็ดีอยู่เด้อเนาะน้อมเนาะ
มันก็ดีอยู่
มึงตามหารู้เส้นน่ะเนาะ
บ่เห็นแต่ตอนบักพริกพี่น้องเอ้ย
มันจะ เล็ด บ่แม่นเล็ดแต่ตอนนี้กระปูแล้วอืม
เอาอีปูก็เอามา
อืม
อืมคนมากินปู
โอ้ยก็มากินปูโอ้
อืม
อืม
อิหยัง
นี่หยัง
ฮะ
ไม่หยังหนึ่ง
นี่หยังเสียงหยัง
โทรศัพท์
โทรศัพท์เป็นหยัง
โทรศัพท์มันเข้า
เอาความเขา
ฮะ
อิหยังมันเข้า
ไก่สด
ฮะ ฮะ
ไก่สด
เดี๋ยวก่อน
อืมเนี่ย
อืม
อืม
มันมันไหม
อีปู
ปันปูหน้าวะ
อืมโอ้ยเผ็ด
ห่วยพวกนี้คือบ่มาเดียววะ
กินบ่เบิดละเขาอะ
โอ้ยอิ่มแล้ว
ห่วย
กินบ่
จ้างออกจ้างออกอิ่มแล้ว
มันหิวเนาะ
อืม
โอ้
มันเลยเวลาที่
มีแต่แนวแซ่บๆพร้อม อันนี้ก็แซ่บเลยต้ม
แม่น
อืมต้มปลาไหม มันข้าวน้ำข้าวเหนียวพอดี
กำลังกินเลยเหรอคุณป้า
อืม อืม ตามหลักเป็นคนบ่ค่อยมากินเลยผมต้มปลาเพื่อนเออข้าวเต็มท้องแล้ว
เค็มตำก็ได้รสชาติพอดีแล้ว
แล้วควรมองเขามันน่ะกินในหมองเสียบ
อืม
บ่บ่
นี่ก็ตักกินเลย
ไปกินแต่เนื้อมันนี่แหละเอ้า
อืม อืม
สมๆมันๆเดี๋ยวมาของฟองมัน
อืมเขาใส่อัน
ตะไคร้บ่
เครื่องคือกันนะ
ไอ้เครื่องมักเครื่อง
อ้อเนื้อแน่นเนื้อแน่นพอดีเนาะเนื้อแน่นตะกะเด้อ
หอม หอมหอม
หอมพร้อม
ตานี่นะ
อืมเผ็ดอยู่
กับปลาจีนนะผสมไปกลาง
จะกิน ปลาอันเนี้ยตะเพียน
อันนี้แต่เพี้ย
คลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง อิ่มและเด้อ SL สิล่าละเด้อขอบคุณชูก้า CH Family ที่ส่งของกินมาให้ SL เด้อมาให้แม่เด้อลูกเด้อเออให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้ผ่านกฎพี่ปลาทูเร็วๆเด้อลูกเด้อ love love
เอามา บอกเอามาอีกตัว
บ๊ายบายเติมมาอีกเด้อลูกเด้อ
มันกินเบิดแก้ว แซ่บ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 
ไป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 เบาเหรียญเบาหัวอยู่หั่นละ